แล้วไงต่ออ่ะ
ผมก็ เข้าไปเฉลยความจริงอะครับ แล้ว เราก็เลยได้เป็นแฟนกันครับ
อยากให้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆอ่ะ
ทำไมล่ะครับ
ก็จะได้กลับไปจำเป็นเรื่องพวกนี้ได้ไง คุณรู้ป่ะ ไอ้พวกแฟนเก่าของฉันนะ ตายมามันก็คงอยู่แถวๆนี้แหละ ก็นรกไง ไม่รู้ตอนนี้ฉันเป็นไงนะ แต่เมื่อก่อนเวลาฉันมีแฟนอะฉันเป็นพวกโคตรทุ่มอะ ยอมทุกอย่าง จะเตะบอลกินเหล้าอยู่กับเพื่อนอะไรฉันก็ยอมหมดอะแต่สุดท้ายแม่งไปมีกิ๊กเละเทะไปหมดเลย ไม่รู้ทำไมชีวิตฉันต้องเจอกับพวกผู้ชายโกหกตอแหลด้วยวะ นี่ขนาดพ่อฉันเองนะตอนเลิกกับแม่ บอกจะมารับฉันมาอยู่ด้วย นี่ก็20 ปีแล้ว ยังไม่เห็นโผล่มาเลย ความจริงมีแฟนแบบคุณนะก็ดีเหมือนกันอะ
ทำไมล่ะครับ
<laughs> ซื่อๆแบบคุณอะ โกหกอะไรฉันก็ดูออกหมดอะ
อยากเหมือนในฝัน สุขนั้นเกินพอสองเรายั่วเย้าพนอ อยากเจอกันครั้งใด หลับตาลงฝันไฟส่งใจถึงกัน